สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับนายชัยพลวิภาได้แต่งกายด้วยเสื้อพื้นเมืองสีขาวเต้นสร้างความบันเทิงที่ด้านข้างของรถแห่ร่วมกับพี่อุ๊บวิริยะที่แต่งกายมาในธีมชุดลายหลากสีออกลายเต้นด้วยสีหน้าที่สนุกสนานชาวบ้านล้อมวงเต้นร่วมกันของที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายชัยพลวิภานะครับเปิดเผยว่าวันนี้หมอนัทที่ถูกหวย ห้า ล้านบาทได้จ้างรถแห่มาเปิด แก้บนที่ลานตรงข้ามหน้าบ้านตนเองนำผ้าห่ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืนมาบริจาคให้กับชาวบ้านส่วนเรื่องการสร้างรูปปั้นพญานาคปู่ยศสุวรรณนาคาจำลองนั้นที่ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนนั้น ตนได้ใช้งบประมาณตนเอง หนึ่งแสน บาทถมดินและปรับหน้าดินจำนวนสี่งาน เรื่องการก่อสร้างนั้นพรุ่งนี้ตนและครอบครัวจะเดินทางไปปรึกษาพระอาจารย์พล พระที่ตนเองนั้นนับถือที่วัดดานพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคาดว่าจะสร้าง พญานาคองค์ใหญ่มีความสูงประมาณเจ็ดเมตรและส่วนหางที่ออกมา แบบให้ประชาชนเดินลอดได้นั้น จะสูงประมาณสามเมตร สำหรับคนที่มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนตนก็ดีใจกับทุกคนที่ได้โชคลาภเพราะที่ผ่านมาตนก็มีที่พึ่งทางใจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันส่วนตัวไม่ได้บนบานหรือขอพรเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมีคนมาให้กำลังใจเยอะตนไม่เคยคิดว่า ตนจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ส่วนความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นั้นตั้งแต่ผบตรแถลงความคืบหน้าตั้งแต่วันที่สองตุลาคมหกสามที่ผ่านมาไม่มีการปิดคดี ตนก็รู้สึกมีหวัง เชื่อว่าตำรวจทำงานทุกวัน ประมาณช่วงเดือนธันวาคมหกสามตนและหมอปลาก็จะเดินทางไปที่ ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเพื่อทวงถามหลักฐานคลิปเสียงที่ตนเคยยื่นให้ก่อนหน้านี้ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ด้านนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนเปิดเผยว่าวันนี้ตนและครอบครัว เป็นตัวแทนบริจาคผ้าห่มแทนหมอนัทรู้สึกดีใจ อิ่มอกอิ่มใจวันพรุ่งนี้ตนเองก็จะไปหาพระอาจารย์พลนั้นเพื่อปรึกษาในเรื่องการสร้างพญานาคองค์ใหญ่ สำหรับคดีของน้องชมพู่นั้นก็มีความหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงทำงานกันทุกวันส่วนเรื่องการเดินแบบกกอกแฟมิลี่แฟชั่นโชว์ตนก็ไม่ได้เตรียมตัวมากเพราะตนนั้นคงเดินแบบบ้านๆเหมือนเดิม ทั้งนี้ที่ผ่านมาตนก็ฝันถึงพญานาคอยู่ที่ข้างบ้านของตน มีการแผ่พังพานและ ไม่ยอมเดินไปไหน ตนเดินไปใกล้ก็พบว่าที่หางของพญานาคมีรถเก๋งของทีมข่าวอัมรินทร์ติดอยู่อีกด้วย ลุงพลป้าแตนโล่งพ้นผู้ต้องสงสัยพ่อแม่น้องชมพู่เกาะติดผบ.ตร.แถลงข่าว ย้อนรอยคดีน้องชมพู่นะครับลุงพลกับป้าแตนนะครับสบายใจได้ไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่แต่ยังกังวลเรื่องของเวลาเกิดเหตุขณะพ่อแม่น้องชมพู่นะครับร่วมรับฟังการแถลงข่าวอย่างใกล้ชิด นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับและนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเปิดเผยนะครับหลังรับฟังการแถลงข่าวที่สโมสรตำรวจ ของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.นะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่ารู้สึกพอใจที่ผบ.ตร.ไม่ได้ระบุว่าทั้งลุงพลและป้าแตนเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ อย่างไรก็ตามลุงพลระบุว่ายังมีความกังวลในเรื่องของวันและเวลาเกิดเหตุซึ่งผบ.ตร.ไม่ได้เปิดโอกาสให้ซักถามแต่ก็สบายใจที่ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับตัวเองและดีใจที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาตลอดอยากฝากถึงครอบครัวของน้องชมพู่ว่า ยังอยู่ฝั่งเดียวกันกับครอบครัวของน้องชมพู่ ส่วนความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกพ่อแม่น้องชมพู่นั้นและญาติเกาะติดการแถลงข่าวคดีน้องชมพู่โดยมีผู้สื่อข่าวมาเฝ้ารอทำข่าวที่บ้าน เป็นจำนวนมากตลอดการแถลงข่าวพ่อและแม่น้องชมพู่นั้น มีสีหน้าเรียบเฉย ช่วงหนึ่งในการแถลงข่าวของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้สื่อข่าวถามว่าจะฝากอะไร ถึงแม่น้องชมพู่บ้างหรือไม่นั้นผบ.ตร.กล่าวว่า เจ้าหน้าที่จะทำความจริงให้ปรากฏให้ได้ เราไม่ทิ้งเรื่องนี้แน่นอน ขณะที่ แม่น้องชมพู่นั้นกล่าวว่าพอใจกับการแถลงข่าวของผบ.ตร.ที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไม่ทอดทิ้งคดีนี้ ไม่มีประเด็นใดจะสอบถามเพราะไม่อยากกดดันการทำงานของตำรวจ หากมีข้อสงสัยจะโทรหาตำรวจที่สามารถคุยได้ส่วนบุคคลต้องสงสัยเป็นคนเดิมหรือไม่นั้นไม่ขอตอบเพราะจะรบกวนขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดบรรยากาศวันนี้ยังมีแฟนคลับและคนที่ติดตามข่าวเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลกันอย่างต่อเนื่องและมีมาเดินช้อปปิ้งซื้อสินค้าตามตลาดนัดหน้าบ้านลุงพลรวมทั้งมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลปู่ยศสุวรรณนาคา ขณะเดียวกันบรรยากาศช่วงเย็นวันนี้บ่าวต้นสตูดิโอเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งบนศาลพ่อปู่ยศสุวรรณนาคาเอาไว้ว่าขอให้ยอดคนติดตามได้ถึง สองหมื่น คนซึ่งเพียงหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ตามที่หวังจริงๆจึงได้มารำแก้บนและได้จ้างป้าถอนและยายจำลองคนละห้าร้อยบาทร่วมรำแก้บนให้ โดยทั้งคู่นั้นสวมใส่ชุดผ้าภูไทยหลังจากนั้นได้เปิดเพลงรำฟ้อนหน้าองค์ปู่ยศสุวรรณนาคาพร้อมกับทีมงานของบ่าวต้น รวมห้าคน นอกจากนี้ คุณอุ๊บวิริยะกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการจัดแฟชั่นวีคที่บ้านกกอกว่า ในงานวันดังกล่าวจะมีตนลุงพลป้าแตน น้องน้ำมนต์และน้องโอม แฟนของหมอปลาทีมทนายความป้าถอนป้าจำลองและยังมีน้องๆในสังกัดที่ตนดูแลอยู่ ร่วมมาเดินแบบเพื่อหารายได้ให้กับชาวกกอกโดยจะเหมาเครื่องบินไปพร้อมกันซึ่งทั้งหมด จะไม่มีค่าตัวหรือค่าใช้จ่ายโดยจะนำเงินทั้งหมดไปช่วยเหลือสำหรับกิจกรรมพัฒนาบ้านกกอก รวมถึงจะเป็นการแลกเปลี่ยนแฟชั่นของชาวบ้านกกอกกับชาวเมืองกรุง แต่การจัดกิจกรรมครั้งนี้ตนขออนุญาตไม่เชิญตาชาญ ยายสมควร พ่อแม่น้องชมพู่เพราะ มีความกังวลว่าตนจัดงานที่พื้นที่บ้านลุงพล กลัวว่าจะเป็นการกระทบต่อความรู้สึกเนื่องจากเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นจึงต้องยกเว้นไม่มีการเชิญฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่ ขณะเดียวกันคุณอุ๊บวิริยะยังกล่าวถึงกรณีไม้ตะเคียนข้างบ้านลุงพล ที่มีการตั้งศาลบูชาว่าก่อนหน้านี้ที่ตนเดินทางไปที่บ้านกกอกหลายครั้ง ไม่มีการอธิษฐานขอพร มีการจุดธูปบอกกล่าวต่อเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งได้มีการขอพรว่าขอให้ช่อง YouTube ที่เปิดใหม่ชื่ออุ๊บวิริยะ Channel มีคนสนใจมีคนติดตามจำนวนมากหลังจากที่ตนเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาก็พบว่าได้รับความสนใจมีคนเข้ามาดูจำนวนมาก จึงเชื่อว่า คำขอที่ขอเจ้าแม่ตะเคียนบ้านลุงพลนั้นประสบความสำเร็จ จึงเตรียมที่จะเดินทางไปแก้บนและกราบไหว้ตามความเชื่อ ความคืบหน้าล่าสุดของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ครับ ตอนนี้ลุงพลกำลังดังและมีเงินงานมากมายแต่มีคนบางกลุ่มถามแล้วน้องชมพู่ล่ะ น้องก็อยู่บนสวรรค์สิถามหาแบบนี้ไม่ตามน้องไปเลยเรื่องน้องชมพู่ให้เป็นหน้าที่ตำรวจคนอยู่ก็ทำมาหากินต่อไป
ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนจำนวนมากนะครับมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยเนาะ ถ้าเป็นสมองคนดีๆน่ะ จะไม่มีคำถามนี้ออกมาจากปากหรอกนะ บอกคนที่ชอบถามให้ไปถามแม่จ๋ามันโน่นนะ อาการพวกที่ชอบถามน่ะมันคงจะกินแต่หญ้าเนาะ คงเป็นควายที่ชอบกินหญ้าต่อไปเด้อจ้ะคนถัดมานะครับบอกว่า ลุงป้าต้องกินต้องใช้แถมมีลูกอีกสองคนต้องดูแลจะให้แกอยู่นิ่งๆจะหาว่ารอคนมาผูกแขนและให้เงินอีกคนถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะ พอไม่ทำน่ะพวกปากมอมน่ะก็แซะอีก ที่จริงน่ะจะอยู่กกอกรอต้อนรับแฟนคลับอย่างเดียวก็ได้นะแต่ลุงกับป้าอยากทำงานด้วยแรงงานและฝีมือตัวเองมากกว่า คนถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าใครอยากรู้ไวๆรอตำรวจมาตอบไม่ไหวก็ตามไปถามน้องเองเลยจ้า หาใช่หน้าที่ลุงพล ลุงไม่ได้มีหน้าที่จับผู้ร้ายเด้อลุงมีหน้าที่ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองและครอบครัวจ้าจบเนาะอีลูกช่างแซะ คนถัดมานะครับบอกว่าแม่เขายังดูไม่เดือดร้อนเลยแถมยังเอาชื่อลูกมาตั้งชื่อร้านขายของทั้งที่ปัญหาจริงๆน่ะเกิดจากการปล่อยปละละเลยให้เด็กผู้หญิงสองคนอยู่บ้านกันแท้ๆ คนถัดมานะครับบอกว่ามันจะถามหาจุดๆๆมันหรือลุงพลเกี่ยวอะไรด้วยคนถัดมานะครับบอกว่าไปถามพ่อกับแม่เขาสิ มาเกี่ยวอะไรกับลุงพล คนถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะคำถามแบบนี้น่ะปัญญาอ่อนนะ อยากรู้ไม่ไปถามดูทางพ่อกับแม่น้องล่ะ เขาน่าจะรู้คำตอบดีนะคะส่วนลุงกับป้าแตนน่ะเขาก็ทำงานเลี้ยงครอบครัวและลูกๆของแกคนถัดมานะครับบอกว่าเป็นคนแต่ร่างกายหัวสมองคงไม่เท่าไหร่พ่อแม่น้องผลไม้ยังไม่ทำอะไรเลยลุงเขามีครอบครัวที่ต้องดูแลไม่ได้กินลมห่มฟ้าถามปัญญาอ่อนบอกให้มันไปถามไกลๆคนถัดมานะครับบอกว่าใช่จ้าขนาดพ่อแม่ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยคนถัดมานะครับบอกว่า ถามหาพระแสงของ้าวอะไรล่ะลุงก็คือลุงเป็นลุงนะเขาต้องทำมาหากินนะครับทำไมไม่ไปถามพ่อแม่น้องล่ะหรือคนที่ถามสมองกวงเอาตรงๆนะที่ถามเนี่ยโง่หรืออะไร เรื่องปากว่างน่ะ ระวังนะส่วนใหญ่ปากจะแตกเพราะอากาศหนาวถ้าปากแตกเพราะปากหมาน่ะ